Put my glass, me
Raincoat.
coat on.
Yeah. สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคน นะคะ
And I thought, oh, God, I shan't be able to do garden now.
วันนี้ฝนตกคุณย่าเขาก็เลยได้ใส่ raincoat raincoat
Yeah. It's enough now I have this on.
No, not very often. <laughs> ดูคุณย่า
I've had it years, that.
ขับรถ Yeah. เพราะว่า
I hope she's down there.
<laughs> หลายคนถามหาคุณย่าว่า ไม่ค่อยได้ออกคลิปกับลูกสะใภ้เลย คือไปด้วยกันเกือบทุกวันแต่ว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะพี่น้องขานั่นแหละก็เลยถ่ายความซิ่งของคุณย่าให้ดู <laughs> หมายถึงว่าในวัย 88 นี้ยังขับรถเกียร์กระปุกคล่องแคล่วอยู่เลยนะจ๊ะจะไปซื้อของกันวันนี้พี่น้องจ๋าไปซื้อของกันวันนี้ ที่ห้างประจำที่คุณย่าเขาซื้อตลอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะพี่น้อง คือห้างมอริสัน ของทรายตอนนี้ก็มอริสันสักประมาณ 70% แล้วก็ อัลดี้อีกประมาณ 30 เนาะหมายถึงว่าอัลดี้มันจะถูกกว่านั่นแหละอันไหนที่ถูกกว่าเป็นบางอย่าง ทรายก็จะไปซื้อที่อัลดี้นะพี่น้อง แต่ก่อนก็ซื้อห้างนี้ 100% ทุกอย่างที่ห้างนี้
I went to sleep. I went up to bed 10 o'clock.
Yeah.
And at 3 o'clock I still hadn't been asleep.
Oh no, Mom.
And I must have gone off.
Yeah.
And then I woke up again, it was 5 o'clock.
You back sleep on.
And that was it.
Oh no.
So I've had 2 hours.
Only 2 hours.
God. I don't know why. Come on. Wait.
เขาให้เราไปเปิดไฟแป๊บๆก็แสดงว่าไปคุณไปก่อนประมาณนี้ แล้วก็ต้องทำอย่างมือ อย่างนี้ที่อังกฤษมืออย่างนี้คือขอบคุณค่ะ
Oh, we're going down here now. I keep you. They ought to have more of those little ones because there's more people.
นี่จ้ะ สำหรับ ไอ้รถที่มีเด็กด้วยเขาจะมีที่จอดแบบว่าสำหรับเด็กเพราะมันกว้างดีนะจ๊ะหมายถึงว่ามันจะกว้างอาจกว้าง เปิดอันนั้นได้สะดวก เปิดประตูได้สะดวกนะจ๊ะโอเคเออเนี่ยแหละเอามาให้ย่า Mom for you Mom เอามาให้ ย่า
Oh, can I have that one?
ย่านะชุดกันฝนเพิ่นฝนตกวันนี้
Thank you. Thank you.
เดี๋ยวพาไปดูราคาของจ้ะวันนี้มะม่วงถูกดีวันนี้ไม่ดี1 ปอนด์ลูกละ1 ปอนด์เดี๋ยวซื้อทำไปทำมานั้นไม่ดีข้าวเหนียวมะม่วง ต้องเอาลูกแก่ๆเอาถือให้แม่เอาไปใส่รถเลยอุ้ยอันนี้เละไป บางครั้งลูกมันอ่อนมันอันนั้นมันสุกไม่อันนั้นมันเน่าก่อนสุกอ่ะ
Papaya.
เราไปเอากล้วยไหมนี่ โลละ 79p เอาที่เขียวๆนะพ่อเธอชอบเขียวๆ
Hey.
ไม่ได้เขียวมาก <laughs> จ้าตัวนั้นแหละลูก
Banana.
โลละ 79p มะนาวแพ็คละ 99p ถูกจ้ะเพราะมันอันนั้น cut price ก็คือลดราคาจ้ะ อุ้ยถูกจ้ะต้องซื้อไป เอาไม่ได้อะ แผนกผลไม้จ้ะก็ยังถูกอยู่นะแผนกผลไม้อันนี้ 2.69
Mummy,
ยายไม่รีเลือก
can we get this?
Need to look what date today.
It's 30.
อันนี้
This is only dated in 3 more days. You can't eat all this in 3 days.
ไว้แต่โอเคอยู่หรอกลูก ใครชอบกินถั่วเอาไปตำจ้ะ 1.25 น้องมาดีเอาพิซซ่า2 อัน แผนกผักเพิ่นก็พอซื้ออยู่จ้ะมันยังไม่แพงนะคะบรอกโคลีก็ 49p ต่อหัวยังไม่แพงขึ้นจ้ะ มีทุกอย่างห้างนี้เห็นไหมเขาโชว์ช่วงซัมเมอร์บาร์บีคิว แล้วก็มีร่มขายแล้วมีที่นั่ง <laughs> เอาแพ็คเดียวลูกเอา potato เล็กแบบนี้จะถูกกว่าเห็นไหมต้องเลือกกินแบบถูก
Mum, can I keep one potato as a pet?
อันนี้กิโลละ
Can I keep
ได้ไม่ดีแม่ดูสิ กิโลละเท่าไหร่ 99p ถ้าแบบนี้เนาะ
that one? Can I draw on this potato?
ถ้าแบบนี้จะแพงกว่า 1.98 เพราะมันเป็น the best พี่น้องนี่ แต่ว่าใส่เลือกเอาอันถูกถูกกว่าก็ไม่เป็นไรนี่ baby potato
No, this is sugar.
เอาส้มเอาที่นี่ส้มไปเอาที่นั่นอีกไปเอาที่ Aldi ถ้าเราได้ไป เอาที่นี่ มัน 1.49 ต่อแพ็คเนาะ กิโลละ 2.48 กิโลนึง บ้านนี้เน้นผลไม้เอาแอปเปิลลูกเร็วแอปเปิล
This is red.
เอาแบบนี้ก็ได้หรอกแอปเปิลนี่ แพ็คละ 1.99 ทีนี้แอปเปิล นั่นเป็นแผนกอาหารสำเร็จพี่น้องยาวไปนู่นเลย ก็จะเป็นรวมๆเนาะพี่น้องว่าของไทยของ ไอจีนของอินเดียของอังกฤษ อันนี้เห็นไหมเบียร์ไทยเราเบียร์สิงห์ มัน ขวดละ 2.5 นี่ขวดหนึ่ง 2.5 แต่ก่อนพ่อไม้ก็ดื่มแล้วก็เราก็ลดการดื่มแล้วตอนนี้เราประหยัดเนาะอันนี้เห็นไหมอาหารสำเร็จจ้ะ ชุดละ 2.50 อันนี้ของอะไรของจีนเหรอมีของไทยด้วยเยอะอยู่จ้ะ อันนี้ข้าวผัดเห็นไหมข้าวผัด อันนี้ปอเปี๊ยะ2 ปอนด์ นี่แผนก ของฝรั่งก็มีของไทยก็มีแผนกสำเร็จอาหารสำเร็จจ้ะ อาทิตย์นี้จะกินปลาแซลมอนปลาแซลมอนลดราคาพี่น้องโลละ 6.99 นี่ถูกมากๆเอาตรงแบบนี้เอาไปทำเอง เอาไปตัดเองได้ทั้งหัวนะเขาแล่ให้แล้วแล้วก็ไปตัด
Mummy, there's green milk.
เอาตัว นี้ 15.20 จ้ะ
The green milk.
เอาตัวนี้นะลูกเนาะ
Shall I get green milk?
ไป
Oh.
หนักนะถือดีๆ น้องเมลีเพิ่นไปอันนั้นไปดูนมอันนี้เป็นแผนกขนมปังที่เขาทำเสร็จใหม่ๆพี่น้องซ้ายมือนี่
Milk.
จ้ะหนูดูวันที่ด้วยได้ลูกเด้อ
It's 11 of June.
โอเคไป เอา 3 อันจ้ะเอา3
Sam now?
อันเอา <laughs> ไม่เป็นไรลูก นี่ก็เป็นแผนกนม บ้านทรายจะกินนมแบบไอ้ semi-skim แบบกลางๆไม่มีไขมันมาก แบบไขมันมากก็สีนั้น สีนี้ อันนี้แบบนี้ไม่มีไขมัน ไขมันน้อยมากสำหรับคน ลด น้ำหนักตัวนี้ นมก็ไม่แพงขึ้นนะนมก็โอเคอยู่ 1.10 ต่ออันนี่
I got £129.
แผนกขนมปัง อยู่นี่ไม่ใช่บอกเมรีวัฟเฟิล อะไร เมรีวัฟเฟิล อันนี้เป็นขนมปังทั้งหมดนะพี่น้องนี่แหละใส่ก็จะซื้ออยู่นี่นะขนมปัง อันนี้ตัวนี้ตัวเดียววัฟเฟิลเหลือตัวเดียว บ้านใส่ก็ขนมปังแบบนี้ 99p มาดูวันที่หมดอายุให้แม่หน่อยไหมดิแบบนี้มันจะเป็นครึ่งระหว่าง นี้
506.22.
กับสีขาวเนาะ
Mum, 506.22.
ฮะ โอเค อันนี้ล่ะลูกอันนี้ล่ะ
306.
วันที่3มันหมด อายุเร็ว
You have to put it in the white plate.
เนาะเอาแบบหนาลูก thick ก็คือหนา
I'll eat that.
อ่านดู
4.
โอ้พอก็โอเคอยู่หรอก นี่น้องไม่ได้กินแบบนี้แบบครึ่งหนึ่งแบบนี้คือผสมระหว่างสีเอ้ยแบบนี้กับสีขาวนะถ้าแบบสีขาวเพียวๆแบบนั้น อันนี้เป็นแผนกเครื่องครัวพวกอะไรต่างๆพี่น้องมีหมดทุกอย่างนี่เห็นไหมมันลดราคาเห็นไหมที่เปล่าดีอยู่นะแต่ว่าทรายมีเยอะแล้วทรายก็ไม่ซื้อไปไว้นี่จาก15โอ้ยจาก22ปอนด์เหลือ15ปอนด์พี่น้องเห็นป่ะ นี่ห่อดี แต่ว่าทรายมีหลายอันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแผนกพวกปาร์ตี้เนาะพวก เทียนปาร์ตี้พวกอะไรต่างๆจ้ะแล้วก็การ์ดเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็แผนกอย่างนี้มีทุกอย่างจ้ะห้างนี้ ห้างใหญ่ อันนี้เป็นการ์ด แล้วก็ magazine เนาะที่คุณย่าเขาอ่าน magazine ต่างๆแล้วก็เครื่องเขียนเนาะพี่น้องจ๋ามีทุกอย่าง คือมาห้างเดียวครบทุกอย่างเสื้อผ้าก็มี อันนี้ magazine แผนกเสื้อผ้าก็มีเห็นไหมพี่น้องแต่ว่าไม่ถูกนะถือว่าไม่ถูก ของเด็กของผู้ใหญ่แต่สไตล์จะเป็นแบบว่า สไตล์คนแก่เกินไปใช่ป่ะนี่ ไม่ใช่ถูกๆนะของอันนี้ก็ได้ ของ ยี่ห้อห้างอันนี้16ปอนด์เห็นป่ะ โอ้อันนี้พอสีโอเคอยู่นะพี่น้อง ซื้อไปใส่บ่นี่ <laughs> หน้าร้อนเนาะ นี่แหละ ถ่ายแผนกไอ้ น้ำมันให้ดูนะพี่น้องน้ำมันเห็นไหมค่อนข้างจะหมดเกือบทุกวันแผนกน้ำมันเพราะคนซื้อไปตุนไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่จะเช็คราคาเนี่ยเหลือแค่นี้ใส่ก็จะเอาอยู่อันนึงอันนี้เป็นน้ำมันสำหรับไอ้ เอาน้ำมันอะไรนะนี่ข้าวโพดนี่ 2.30 ปอนด์ เนาะ แบบ1ลิตร แล้วตัวนี้ rapeseed ที่เราปลูกนะพี่น้องนี่ rapeseed นี่ rapeseed oil ที่ดอกเหลืองๆที่ใส่พาไปดูนะ อันนี้ 2.50 ปอนด์อันนี้มันกี่ลิตรนี่1ลิตรเหมือนกันพี่น้องเห็นไหมอันนี้แพง
Mama.
อันนี้แพงกว่าใส่ก็จะเอาอันนึงเอาไปเก็บไว้ อันนี้เป็นจากอันนี้จาก sunflower ก็คือดอก ทานตะวัน1ลิตร 2.25 จ้ะ พี่น้องจ้ะ
Can I have another sweet, which is 15p, if I can find one?
เปลี่ยนเอาเป็นทานตะวันดีกว่าพี่น้อง <laughs> ถูกกว่า ทานตะวันถูกที่สุดพี่น้อง 2.25 นี่ แล้วตัวนี้ ลองลงมาอันนี้แพงสุด จากไอ้ rapeseed oil นะจากดอกเหลืองๆกันแพงสุดเปลี่ยนเอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> จะเอา tomato เพิ่น tomato chop เนาะนี่ตรงนี้ชอบเอาไปทำสปาเกตตี้จังซี้นะจ๊ะเนาะถูกอยู่พวกนี้ ประมาณกี่ p 45 p เดี๋ยวทำเอาผงทำอาหารจ้ะพี่น้อง อันนี้3ต่อ2เนาะซื้อ3ถุงจ่าย2ถุง แต่ว่าซื้อถุงเดียวนี่90 p พี่น้องแต่ก็จะเอาเป็นบีบ เป็น ทำเนื้อตุ๋นเนาะพี่น้องแล้วก็เอาเป็นสปาเกตตี้ไปไว้ให้น้องนาลีถ้าซื้อต้องซื้อทีละเยอะมันจะถูกกว่านะพี่น้อง จะถูกกว่ากันเนาะ แล้วอะไรอีกที่เราชอบกิน ไม่มี มีแต่นี่แหละจ้ะสปาเกตตี้นี่แหละเอาไปไว้ มันเป็นอาหาร อันนี้ของแผนก World Food ของไทยพี่น้องของไทยของอินเดีย มี เห็นไหมชุด ไทย green curry พี่น้อง อันนี้แกงแดง ก็ผัดไทย ผัดไทย เอา tomato sauce พี่น้อง tomato sauce นี่จะเป็นซอสที่เรากินประจำนะพี่น้อง3 ปอนด์แบบใหญ่ เอาแบบนี้ไปเลย เราก็กินประจำนะพี่น้อง แนไข่พี่น้อง ไข่ไข่ไข่ ไม่แพงนะไข่ อันนี้ 2.20 แบบ12แบบใหญ่ค่ะ12แล้วก็เช็ค ไม่แตกแล้วก็เอาใส่กิน แบบนี้เนาะ มันจะมีแบบ อะไรนะ6จังซี้นะคะแบบ6แต่เป็นรุ่นกลางอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเป็น6ลูกรุ่นกลางนี้1 ปอนด์จ้ะ ได้คิดว่านะ ใช่แล้วนี่1 ปอนด์มันเขียนแบบนี้มันไม่แพงในช่วงนี้นะ อนาคตเราไม่รู้แต่ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูว่าช่วงนี้มันก็พอมีพอกิน แล้วก็ไม่แพงช่วงนี้นะจ๊ะเนาะถ้ามันขึ้นราคา อาจจะเป็นสักหน่อยเนาะแต่ว่ามีหลายของหลายอย่างขยับราคาขึ้นพี่น้องก็คือขยับขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแบบพรวดพราดนะอยู่นี่นี่ทรายพามาดู อันนี้ทุกทรายเคยกินนี่ นี่ ยี่ห้อนี้ปกติ4ปอนด์จ้ะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นมาเป็น5ปอนด์ขึ้นประมาณ40บาท45บาท แป้งทำอาหารพี่น้อง อันนี้แบบสำเร็จเนาะ อันนี้เขา mix เรียบร้อย crumble mix 1ปอนด์1ปอนด์เห็นไหมไม่แพงจ้ะ แต่ก็เคยซื้อ1ปอนด์สมัยก่อน เอาไปทำขนม แป้งทำขนมเห็นไหมลดราคา แค่ 45p พี่น้องนี่แป้งทำขนมประมาณ 45p ทุกอันเลย จะมีหลายแป้งนะพี่น้องนี่ มีแบบน้ำตาลกรดนี่ต้องเอาไปแล้วมันลดราคา3จุด คือครึ่งราคาเลยก็เอาเนาะปกติใช้ตัวนี้แต่ตัวนี้เต็มราคาเราก็จะไม่ซื้อ เราจะเอาครึ่งราคาตัวนี้ครึ่งราคา นี่แหละจ้าพี่น้องเห็นบ่เนาะก็ต้องเอาที่มันถูกนี่แผนกขนมกินเล่นพี่น้องนี่แหละสองฝั่งเลยเนาะคุณจะเอาอะไรมีอยู่จ้ะก็คือไม่ขาดเนาะไม่ขาดราคาก็โอเคอยู่ยังไม่ขึ้นมากขยับขึ้นนิดนึงนะพี่น้องอันนี้1ถุง 1.35 ยัง home price home อยู่ใส่กินตัวนี้พ่อไม้เขากินตัวนี้เพราะมันอันนั้นมันจะ low fat ตัวนี้นะ 50% less fat นะนี่แหละก็เลยเลือกเอาตัวนี้แล้วก็ไปเอาบิสกิตพี่น้องขาดไม่ได้คนอังกฤษบิสกิตกินกับชาพี่น้องบิสกิตกินกับชาก็คือบ้านเราก็เรียกคุกกี้เนาะ 2.30 ซื้อแบบนี้ถูกกว่าซื้อแบบเป็นแพ็คแบบนี้2อันนี่คุณย่าชอบกินตัวนี้ค่ะ Rich Tea แผนกอาหารเช้าพี่น้องซีเรียลต่างๆค่ะน้องไม่ได้เอาตัวนั้นต้องกินนะคะซื้อนะ
Yeah.
เข้าใจไหม Coco Pops โอ้ 30% less sugar ต้องกินนะเพราะว่าแพงนะนี่ของยี่ห้อนี้4ปอนด์เลยโอ้ยไม่ใช่4ปอนด์2ปอนด์โอ้ดีอยู่มันลดราคา
Mummy?
จ้า
Grandma said she finished.
ลดลง 50p แล้วน้องไม่ได้ของพ่อไหมเขากินเป็น
Oh,
toast ตอนนี้หมายถึงว่าขนมปังปิ้งใส่กิน Weetabix ตอนนี้
I'm bored of having the same thing every year.
Weetabix Weetabix ถ้าเป็นยี่ห้อนี้จะแพงพี่น้อง5ปอนด์เมื่อเจ้าคิดเอาเห็นไหมเราก็เลือกเอาที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้มันเพราะมันนี่กินยี่ห้อของห้าง <laughs> ถูกเห็นไหม 2.40 ถูกกว่า
Wait.
ถ้าเป็นยี่ห้อของเขาโดยตรงเลยนี่มันขายยี่ห้อก็จะแพง5ปอนด์ประมาณนี้4ปอนด์5ปอนด์เนาะเบคอนแล้วก็เนื้อต่างๆพี่น้อง Sausage
Can't even do
ไป ซื้อซอสให้พ่อเธอ Onion cheese and onion นี่มันหมดอายุวันที่เท่าไหร่อ่านให้แม่หน่อยไม่รี
4th of June.
อันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
5th of June.
เออเอาไฟล์เนี่ยให้แม่จ้ะ
No.
อันนี้ 1.75
Oh, that's big.
เออเอาอัน big นี่แหละ 1.75 ปอนด์มันก็ถูกอยู่
Hey, what's my
อันนี้ใช่ไหมแม่นี่
I like that.
เดี๋ยวเช็คราคาไก่ให้ดูพี่น้อง ไก่ ถ้าเป็นกิโลเนาะ 3.49 ปอนด์ต่อกิโล 3.49 นี่เห็นไหมต่อกิโลเนาะ นี่มันจะเป็นก็จะแยกขนาดเล็ก คุณจะเอาเล็กกลางหรือว่าใหญ่นี่ใหญ่ แบบกลางแบบเล็กมีหมดจ้ะ แล้วก็แบบเป็นขาไก่ ขาไก่ค่อนข้างถูกจ้ะ ขาไก่ปีกไก่ หมูทั่วไปก็กิโลละประมาณ5จ้ะ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์นี่พี่น้องนี่แหละแล้วแต่ อันนี้เห็นไหมกิโลละ6 ปอนด์ per กิโลอยู่นี่แหละ นี่ per กิโล6 ปอนด์ 6 ปอนด์ 5 ปอนด์ก็พอซื้ออยู่จ้ะ เนื้อวัวมันก็ค่อนข้างจะแพงนะพี่น้อง มันแล้วแต่เป็นวัวสเต็กหรือไม่สเต็ก อันนี้ธรรมดานี่ไม่แพง 7.50 เนื้อวัว อันนี้ ไม่แพงตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสเต็กจะแพง อันนี้กิโลละ13 ปอนด์ แล้วแต่ไอชิ้นส่วนไหนที่เราซื้อนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นสเต็กมันก็จะนี่16 ปอนด์ 16 ปอนด์ 18 ปอนด์สเต็กนะพี่น้อง 18 ปอนด์สำหรับสเต็กนี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ส่วนชิ้นส่วนไหนที่เราจะซื้อ แต่ว่ามันไม่ขาดตลาดมันโอเคอยู่ นั่นก็อาหารทะเลสดพี่น้อง อาหารทะเลสดสดเนี่ยปลาแซลมอน ถ้าแบบนี้ก็ได้ซื้อ
Mummy,
ถ้าเขาไม่แบบไม่ตัด แต่ว่าทราย ซื้อแบบ ตัด
can I buy some yogurt?
โยเกิร์ตเราไปซื้ออันนั้นลูกไปซื้อที่อัลดี้พาไปดูลดราคานี่ อันนี้จะลดราคา ถ้ามันจะหมดอายุในวันนี้เขาก็จะลดราคา นี่พวกนี้จะเป็นป้ายเหลืองๆ ไปเอาพายให้พ่อหนูปะนี่แผนกน้ำผลไม้ เอาน้ำส้มเออ เอาสองอันลูก เพราะว่าสองมันจะถูกกว่า สองสามถ้าสองอันมันจะ
I'm gay.
โอ้มันจะทับนะ เอามาใส่ทางนี้
Party playtime is made in my way.
ถ้าซื้อสองก็ตกขวดละ1 ปอนด์แต่ถ้าซื้อแยกก็ 1.30 ค่ะ ถ้าซื้อแยก 1.30 นั่นแหละ เราต้องซื้อสอง
Apple, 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 orange.
ซื้อสองมันก็1 ปอนด์ 1 ปอนด์ นี่พาย 1.70 พี่น้อง พายสเต็ก มีหลายไส้ แต่ว่าไม้ชอบกินไส้สเต็ก อันนี้ไส้อะไรนะ ไส้กับ onion เห็นไหมคะ นี่ละพายต่างๆ ตัวนี้พอไหมอบ
Gonna be Yeah.
<laughs>
Ooh, I'm in the party, I'm in the air.
ถ้ามันลดราคาค่อยซื้อ อันนั้นซื้อ โอ้ เออซื้อได้อยู่ 1 pound โอเค
I want throw.
ถ้าหนูจะเอา
I want to throw.
แต่ว่าเรามี เออ ซื้อได้อันนึง
What's this?
อันนี้ก็ลดเหลือ1 ปอนด์ก็ซื้ออยู่ แล้วก็ดูวันหมดอายุก่อน ไม่ดีจะกินทันไหม วันนี้เอาแบบถ้วยไหมหรือไม่เอาลูก
ไม่เอาถ้วยน้องชม
ไม่เอาค่ะแต่ลูก เออ เอาอันนั้นมันเหลือ 1 pound ครึ่งราคา จาก2เหลือ1ก็เอาอันนี้ นี่ใส่ยกตัวอย่างพี่น้องนี่ ปกติไหมเขากินของที่นี่เนาะ มันอย่างนี้นะ ยี่ห้อนี้นะ มัน 1.75 มันค่อนข้างจะแพง ถ้าไปเอาดีแค่80เท่าไหร่พี เนาะ ถ้าเป็นของยี่ห้อของเขานี่เห็นไหม เขาขึ้นราคาเห็นไหม ยี่ห้อของมอริสัน 1.15 แต่ก่อนพวกทรายกินมัน1ปอนด์เนาะ ขึ้น 15 p พี่น้อง ขึ้น 15 ปี p ว่าจะนานๆแต่ก่อนเนี่ย 80 p มันขยับขึ้นเรื่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะนี่ขึ้น 15 p แต่ก็ไปซื้อ Aldi 80 แค่ 80 p นะ Aldi หมายถึงว่าถูกกว่ากันเยอะ ก็เลยไม่ซื้อของพ่อไม้ที่นี่ อันนี้ช็อปนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยพี่น้อง ต้องไปช็อป Aldi วันสักวัน หมายถึงว่าวันไม่พฤหัสก็พุธ อันนี้แผนกแช่แข็งพี่น้อง ผักแช่แข็งต่างๆ แล้วก็อาหารแช่แข็ง อันนี้ก็แช่แข็งสองด้านเลย ไอศครีมแล้วก็น้ำแข็งพวกนั้น เอาแบบนี้อันใหญ่ หรือว่าจะเอาแบบเฟรนช์ฟราย เอาเฟรนช์ฟรายใช่ไหม ก็หาดูสิลูกไหน อ่านให้แม่ดูสิ อันนี้ใช่เฟรนช์ฟรายไหมเมลี ใช่แล้ว
Yeah, Finn Cup.
1.2 1.29 เอาไอศครีมทีนี้เมลีฝั่งไอศครีม ไอศครีมยี่ห้อนี้ไม่เคยลดราคาเลยพี่น้องนี่4 ปอนด์ตลอด แต่ก็ต้องซื้อไว้ วันนี้ขาดไม่ได้ แต่ว่าอยู่ได้นานอยู่จ้ะ หมายถึงว่า ซื้อแล้วอยู่ได้หลายเดือนอยู่ ทำไมก็ชอบยี่ห้อนี้ของเคลลี่ วานิลา เอ้าพอแล้วลูกเสร็จแล้วเรา
Hello. I'm going to
นี่ เท่านี้แต่ว่าไปซื้อเพิ่มอีกที่ Aldi ด้วยพี่น้อง นี่ละอันนี้วันจันทร์ซื้อวันจันทร์ Aldi ก็จะไปซื้อวันพุธหรือไม่ก็พฤหัสแล้วแต่ถ้าเราทำงานวันพุธใส่ก็จะไปซื้อวันพฤหัส ไป แผนกเช็คเงินทีนี้ เช็คเงินเช็คเงินเค้นออกเลยละเค้นออกแล้วก็เค้นใส่นี่ บิลวันนี้70จุดเท่าไหร่นะพี่น้องละ71เนาะ ถามย่าก่อน เราก็ซื้อแยกกันด้วยค่ะ ของย่าเขาก็จะซื้ออีกของเขา อันนี้ของย่าใส่ freezer ก่อนว่าสัน
Thank you.
เพราะว่ากว่าจะไปก็บ่ายๆค่ะ กินข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนนั่นแหละเนาะกิจกรรมพวกทรายก็ ถ้าวันจันทร์จะแบบนี้เลยค่ะ ซื้อของแล้วก็ทรายก็จะไปส่งย่าแล้วก็เอารถกลับมาไว้น้องเมลีว่ายน้ำบ่ายๆ เนาะนี่แหละ อันนี้ก็อยากเห็นย่าเต็มๆพี่น้อง raincoat Mom raincoat rain
Raincoat.
อย่า raincoat จะไม่เปียกนะคะผู้เฒ่าแบบนี้แหละ <laughs> ก็จะใส่เนาะพี่น้องกันละ โอเค
Whoops.
Coffee.
<laughs> มาถึงย่าเขาก็จะกินยาเขายา11โมงคือยาก่อนอาหารเที่ยงพอมาถึงบ้านก็11โมงเห็นไหม
น้องหิวมาก
แล้วลูก
น้องกินนี่
จะพาไปเติมน้ำมันพี่น้องคะเช็คราคาน้ำมัน จะต้องเติมเองทุกปั๊มด้วยค่ะ ของอังกฤษโอ้รถเต็มเลย นี่มันมีหัวจ่ายพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะ จ่ายที่หัวปั๊มเลยเหมือนทรายเนี่ยใช้บัตรไม่เข้าไปในปั๊มนะจ่ายที่หัวนี้เลย
So that's
อันนี้ตอนนี้ราคาน้ำมันนะคะ ดูเอา อันนี้เป็นเบนซ์เอ้ยนี่ค่ะ ราคาคนอันนี้ดีเซลเนาะอันนี้เบนซินสองอย่าง นั่นแหละ แล้วก็เติม ถ้าคนไหนจะไปจ่ายในร้านต้องกดตรงนี้เนาะถ้าไม่จ่ายถ้าจ่ายตรงนี้ก็ใส่บัตรไปเลย ใส่บัตรตรงนี้ไหมใส่บัตรเข้าไปเลย เห็นไหมใส่เอา receipt ด้วยพี่น้อง ของย่าวันนี้55.14เลย31ลิตร ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย <laughs>